Herday วันของเธอ
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปวดข้อและกล้ามเนื้อ บรรเทาด้วยซาโตเจสิกเจล จากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Air Carrier X Inverter Plus พร้อมระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Herday วันของเธอ
รายการ Her Day วันของเธอ วันนี้มาดูดวงกับอาจารย์ไว้ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งดวงดาว หมอดูสุดหล่อที่หลายคนเรียกว่าโอป้า แถมชาวเน็ตแห่กันติดตามเพียบ
ที่ต้องเป็นผู้นำนะครับ ต้องดูแลคนในครอบครัว ดูแลบริวารรอบข้างต่างๆนะครับ
เปิดดวงชะตาเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน ตัวเลขจะบอกดวงชะตาชีวิตของคุณได้อย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ Her Day วันของเธอค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมนะคะ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปเลยค่ะ ดูเราได้สองช่องทางนะคะ ทางนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ เก้า เอ็ม คอท ค่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้อยู่กับชมพู่แล้วก็แม่ผัดไทยนะคะวันจันทร์เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงโชคชะตาวันนี้
จ้ะ อืม รออยู่เนี่ย
เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหลายคนชอบนั่นแหละเพราะคนเราเกิดมานะมันมีตัวเลขเกี่ยวข้องหมดเลยนะวันเดือนปีเกิดเลขท้ายบัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เลขโทรศัพท์
ทุกสิ่ง
ทุกสิ่ง
อืม
everything ก็คือตัวเลขทั้งหมด แล้วมันเกี่ยวข้องกับโชคชะตาของเรายังไง
ค่ะ
วันนี้เรามีอาจารย์ท่านหนึ่งอืมดูเป็นมิติใหม่มากเลยเป็นอาจารย์ดูดวงที่โอปป้ามากๆ
อะ อ้ำ
มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย และดูเกี่ยวกับตัวเลขแม่นมากๆเลยนะคะต้อนรับเลยอาจารย์ไว้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ไว้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยไว้จริงๆ
อุ้ยไว้สมชื่อ
สว่างวาบ
<laughs>
อาจารย์ไว้คะ
ครับผม
ดูเป็นโอปป้ามากเลย ถ้าดูแบบเดินสวนกันตามสยามสแควร์เนี่ยไม่ไม่รู้สึกว่าคุณเป็นหมอดูเลยอะ
ไม่รู้นะ <chuckles>
อ่ะอ่ะดูดวงเถอะค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
มาเส้นทางดูดวงได้ยังไงคะ
<laughs>
อ่าเส้นทางดูดวงนะครับผม
เออ
ค่ะ
คือเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนนะครับ ตัวผมเองไปศึกษาโหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ
อ่า
กับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วก็พระอาจารย์ทำนายว่าผมจะตายเกณฑ์ชะกาเกณฑ์ถึงฆาต
อายุเท่าไหร่นะคะตอน
เหรอ
ประมาณเมื่อ
นั้น
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยแล้วมีอาจารย์ทักอย่างนั้นเราไม่ตกใจเหรอ
หลังจาก ใช่ครับ ตกใจครับผม พอตกใจเราก็เริ่มอยากจะศึกษาด้านนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพื่อตอบตัวเองให้ได้ว่าเราจะอยู่ไหมหรือว่าเราจะตายนะครับผม
อืม
อืม
อ่าจริงๆดูดวงมันมีหลายรูปแบบเนาะแต่ของอาจารย์เน้นเป็นแบบตัวเลขใช่ไหมคะ
ก็ ครับผม เป็นโหราศาสตร์ตัวเลขครับผม
โหราศาสตร์ตัวเลขตัวเลขมีผลกับชีวิตเราจริงๆเหรอคะ
มีครับ เพราะ
ยังไงอ่ะ
ตัวเลขมีผลมากๆนะครับกับชีวิตของเรา เพราะว่าตัวเลขวันเดือนปีเกิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เวลาเกิดเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือเลขบ้านต่างกันหมดเลยครับอ้างอิงมาจากตำแหน่งดวงดาวบนโหราศาสตร์
อ่า อืม
ค่ะ
บนดาราศาสตร์นะครับ
คือข้างดวงดาวเขาเออเขาเรียกว่า
ครับผม
ส่งมาให้เราหรือว่าหรือว่ากำหนดมาแล้วว่าเราต้องได้เลขนี้คะ
ครับผมใช่ครับเป็นการจุติ
อืม
อ๋อ
ขึ้นมาแต่ว่าบางอย่างเราสามารถเลือกได้แล้วก็นำมาปรับใช้ให้กับให้ดีนะครับ
แปลว่าแก้ได้
ก็เสริมได้แก้ได้ครับ
โอเค
ค่ะอาจารย์ไว้แล้วพอเข้ามาศึกษาจริงจังแอบสงสัยแล้วสิ่งที่พระอาจารย์ทักว่าจะเสียชีวิตเนี่ยแล้วมัน
สบายใจ
ครับผม
เกิดผลลัพธ์ยังไงบ้างคะ ได้คำตอบอะไรไหม
กลายเป็นว่าเรามาศึกษามากขึ้นเนี่ยหลักการการทำนายสามารถตีความได้หลายรูปแบบ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเราต้องตายนะครับ
ค่ะ
แปลว่าเรามายุ่งเกี่ยวกับอาชีพที่ทำนายชีวิตคน
อ๋
อ๋
เป็นการ
อ
อ
พลิกดวงตัวเองจากอีกอาชีพหนึ่งมาทำเกี่ยวกับด้านเป็นหมอดูโดยตรงเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ออกมาในศาสตร์นี้
คือเกี่ยวกับชีวิตนั่นแหละเนาะ
ครับผมเกี่ยว
ค่ะ
อืมเออจริงนะผู้บางทีเราไปตีความแบบที่คุ้นเคยเนาะตีไปด้านเดียวแบบเนี้ย
กับชีวิตครับ ครับ
อืม
บางทีมันก็มีทางออกให้เราเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ก่อนที่จะแบบว่าไม่สบายใจใช่ไหมอืม
ค่ะ ณปัจจุบันนี้เห็นบอกว่ามีแฟนคลับติดตามเยอะแยะมากมายเท่าไหร่แล้วคะอาจารย์ขา
อ่าตอนนี้มีแฟนคลับประมาณเกือบหกแสนคนครับ
เฮ้ยใน Facebook เหรอ
ใน Facebook ครับผมแฟน
เยอะเนาะ
ว้าวเห็นไหม
เพจ
อืม
แฟนคลับเยอะแยะมากดังนั้นวันนี้เรามาขยายความในเรื่องของการดูตัวเลขดีกว่า
ใช่
ครับ
อ่ะในความเกี่ยวข้องกันไหนบอกสิคะว่าศูนย์ถึงเก้าเนี่ยที่เรารู้จักกันอย่างดีเนี่ยแต่ละตัวมันมีความหมายยังไงเอาเอาแบบนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็โดยหลักๆเราจะดูเลขสองตัวท้ายนะครับของ
ค่ะ
ค่ะ
เลขบัตรประชาชนนะครับเป็นเลขที่ฟิกมาแล้วเราเปลี่ยนไม่ค่อยไม่เปลี่ยนไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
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 อย่างเช่นเลขหนึ่งเนี่ยผมให้ความจำกัดความว่ายืนหนึ่งในเรื่องความสำเร็จนะครับก็ในหมวดของเลขหนึ่งที่ดีคือหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเก้า
อันนี้คือ
อืม
ดูทั้งสิบสามหลักหรือว่าดูเฉพาะเลขท้าย
ดูเลขท้ายสองตัวครับผม
เลขท้ายสองตัวนะเฉพาะเลขท้ายนะ
ของบัตรประชาชนเนาะอืมค่ะ
ครับผม
อ่ะถ้ายืนหนึ่งเรื่องความรักใครที่บัตรลงท้ายด้วยหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าอันนี้เด่นเรื่องความรัก
เรื่องเรื่องความสำเร็จครับผม
อ๋อเรื่องความ
<laughs> ความเร็จ
อ๋อ
สำเร็จ
ก็
อ่ะก็ดีนะเพื่อความสำเร็จมันก็สำเร็จทุกเรื่องเนาะ
ดี ถูกต้องครับ
อืม
อ๋อ
เอาแล้วต่อไปค่ะเลขสองค่ะ
เลขสองเลขสองคืออยู่เฉยๆเขาก็รัก
อุ๊ย
ครับผม
อุ๊ย
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักอย่างเงี้ยเหรอคะ
มี พี่ชมพู่เลขสองป่ะครับ
อุ๊
เฮ้
<laughs>
ย
ย
ชมพู่ไม่มีเลขสองอุ้ยมีนี่หว่า
มีไหมฮะ
มีสามตัวท้ายอ่ะหนึ่งในสามอืม
อ๋อสามตัวท้ายอยู่เฉยๆเขาก็รักก็คือเป็นเลขของการ
เออ
ดึงดูดนะฮะทำให้คนเข้าหาเป็นเลขของเด่นเกี่ยวกับการเจรจาเสน่ห์มีออร่า
ค่ะ
เลขสองที่ดีคือสอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปดและสอง เก้านะครับ
อ่า
การเสริมดวงก็เลขสองเนี่ยเป็นตำแหน่งพระจันทร์อยากให้ไปเสริมดวงด้วยการอาบแสงจันทร์
อืม
อุ๊ย
อาบแสงจันทร์เคยได้ยินอยู่
ครับผม
ค่ะ
เวลาพระจันทร์เต็มดวง
ครับ
ให้ อาบ
มันมีพิธี
อาบเสริมออร่าเข้ามา
มันจริงใช่ไหมอ่ะไม่เคยทำสักทีอยากลองทำปี
<laughs> ฮะ
เอาคุณ
นี้
ครับผมเดี๋ยวถ้า
คนจีนเนี่ยเขาก็รอ ไหว้พระจันทร์เห็นไหมพอวันไหว้พระจันทร์โอ้โหจัดรอยิ่งใหญ่เลยนะมีขนมคือให้ความสำคัญเหมือนกันแสงจันทร์แสงอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ครับผม
มีผลกับเรา
หนูเคยจะทำแล้วบ้านหนูเป็นอาคารพาณิชย์ตอนนั้นจะทำแล้วหมาเห่าเยอะแม่
ชมพู่
เกรงใจแถวบ้านอ่ะ มันไม่ได้ส่วนตัว <laughs> อ่ะตอนนี้คุณผู้ชมลองหยิบบัตรประชาชนของตัวเองออกมาดูนะ
เออ
เราบอกถึงเลขหนึ่งไปแล้ว เลขสองเลขหนึ่งความสำเร็จนะ เลขสองเนี่ยอยู่เฉยๆเขาก็รัก
ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
เลขสามนะครับยิ่งสู้ยิ่งรวยเป็นตำแหน่งของดาว
คะ อืม
อืม
อังคารนะครับผมมีความกล้าขยันมุ่งสู่ชัยชนะ
ค่ะ ค่ะ
เลขสามที่ดีคือเลขสามสอง สามห้า สามหกแล้วก็สามเก้าครับ
อืม
อ๋อ
เสริมดวงด้วยการไหว้ศาลหลักเมือง
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
อ้าวเลขสี่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ต่อ เลขสี่คือจอมโปรเจกต์นะครับเจรจาพารวยนะครับส่งเสริมให้เด่นในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเจรจาเด่นในเรื่องความคิด
อืม
สี่ที่ดีคือสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หกและสี่เก้าครับ
อื
อ๋
ผม
ม
อ
เสริมดวงด้วยการถวายน้ำสิบเจ็ดขวดจะทำให้ปังขึ้นไปอีกครับ
ถวายที่ตามวัดตาม
อ๋อ
ใช่ครับ
ตามที่บริจาคเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
อาจารย์พี่ชอบเลขห้า
ชอบเลขห้าเหรอครับ
อืม
เลขห้านี่เป็นตัวแทนดาวพฤหัสครับเป็นดวงได้ของใหญ่
ค่ะ
อันนี้ดีใช่ไหม
ดีครับผมได้ของใหญ่ครับผม
ชมพู่ลงห้าแปด
ห้าแปดเหรอครับ
อืม
อุ้ยดีเลย
งั้นก็
ค่ะ
พี่ชมพู่ได้ของใหญ่
อืม บ้านใหญ่รถใหญ่งานใหญ่อืม
อ่าฮะ หลายๆอย่างใหญ่
ค่ะ อืม
เลขห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับเป็นเลขห้าที่ดีครับ
อุ๊ยเนี่ยเนี่ยมี ค่ะ
ก็เสริมดวงด้วยการไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับหรือไหว้พระเกจิอาจารย์ที่อยู่ในบ้านได้เลยที่เรา
อืม อืม
อ๋อ
นับถือครับผม
อ๋อ
ค่ะ อย่างนี้คนที่หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วดู เอ้า มันไม่มีหนึ่งถึงห้าที่อาจารย์ไว้บอกเลยไปลงแบบศูนย์บ้างอะไรบ้าง แล้วเขาจะต้องทำยังไง
นี่ไงศูนย์แปด
แม่ศูนย์แปดเหรอ
อืม
จ้าบัตรประชาชนลงท้ายด้วยศูนย์แปดอย่างเงี้ยทำไงคะ
ก็เดี๋ยวจะมีในหมวดเลขเลขศูนย์นะครับ
อ๋อฮะ
เลขศูนย์เดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมจะพูดไล่ไปใช่ไหมครับ
ค่ะว่าไปโอเคค่ะ
อ๋อ
ต่อไปเลขหกค่ะ
<laughs> ครับ เลขหกคือยิ่งสวยยิ่งรวยนะครับผม
อืม
คนที่มีเลขหกเนี่ยเป็นดาวศุกร์นะครับเป็นเจ้าเสน่ห์ดาวแห่งศิลปะสวยงาม
อืม ค่ะ
เลขหกที่ดีคือหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเก้านะครับ
อืม
เสริมดวงด้วยการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่
ค่ะ
แต่งตัวให้ดูดีแต่งหน้าให้สวยอยู่ตลอดเวลา
า อ่าฮะ
ดึงดูดโชคลาภ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์บอกว่าถ้ามีเลขหกอ่ะดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในหมวดหกหนึ่งหกสองที่อาจารย์บอกเขามีหกเจ็ดอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเขาดีไหมเขามีเลขหก
ครับผม อ่าก็ก็ถือว่าลดหลั่นลงไปนะครับครับ
อ๋อ
อ๋อแต่เดี๋ยวหาเดี๋ยวช่วงช่วงเลขที่ไม่ได้อยู่ในเลขเหล่านี้เดี๋ยวอาจารย์บอกวิธีแก้เนาะโอ
ผมก็ มีวิธีใช่ครับมีวิธีครับ
ค่ะ
เคค่ะอาเจ็ดค่ะอาจารย์ขา
เลขเจ็ดเป็นเลขที่ค่อนข้างเครียดง่ายนะครับผมแล้วก็มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
เหน็ดเหนื่อยได้ง่ายแล้วบางครั้งเวลาคาดหวังอะไรไปแล้วไม่ค่อยได้ตามที่คาดหวังนะครับ
ค่ะ
แต่เลขเจ็ดข้อดีคือว่า ถ้าทำพยายามเต็มที่แล้วผ่านด่านสิบแปดอรหันต์แล้วเนี่ยเวลาที่เขาได้อะไรทีหนึ่งเขาจะได้สำเร็จแบบเกินกว่าคนอื่นครับผม
อื ม
มาแบบว่าถาโถมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเลข
คือต้องเหนื่อยเยอะหน่อยว่างี้เนาะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เลขเจ็ดที่ดีคือเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าครับ
อือฮึ
ค่ะ
เลขแปดนะครับเทคนิคพารวยนะครับเป็นจอมเทคนิคเป็นเจ้าของ
เคล็ดลับ
กลยุทธ์เคล็ดลับนะครับผม
อืมค่ะ
อ๋อ
เลขแปดที่ดีก็จะเป็นแปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
ครับผมเสริมดวงด้วยการไหว้พระอสุรินทราหูนะครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนดวงชะตาร้ายให้เป็นดวงดีครับ
ค่ะ
ต่อไปเลขเก้านะครับยิ่งมูยิ่งรวยเลขเก้าเป็นเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตำแหน่งพระเกศนะครับเก้าที่ดีคือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
อืม
ค่ะ
เกือบทุกตัวทุกตัวนะฮะ
ทุกตัวเลย
อ่าอ้าว
ครับก็
ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
เลขศูนย์นะครับเป็นนักคิดค้นนะครับผมเลขศูนย์บางครั้งอาจจะ ไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกำลังดีๆอยู่อยู่ดีๆดิ่งลงมาได้อะไรแบบนี้ครับก็ต้องใช้ชีวิตรอบคอบ
อือฮึ ดิ่งดิ่งอยู่ดีขึ้นได้ด้วยใช่ไหมคะคือเป็นสวิงว่าอย่างนี้
ใช่ครับผม สวิงถูกต้องครับ
ศูนย์อะไรก็ได้เหรอคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์
ใช่ครับ
อ๋อศูนย์รวมกับอะไรก็แนวออกแนวนี้หมดเหรอคะ
ใช่สวิง ใช่ ก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อ
อันนี้อาจารย์หมายถึงว่าอยู่หลังบัตรประชาชนนะแต่ถ้าเลขเหล่านี้ที่อาจารย์บอกไปอยู่หลังเลขที่บ้านล่ะคะ
ใช่ครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเหมือนกันครับ
อ๋อคล้ายใช่ไหมคล้าย
อ๋อยึดได้
ครับผม
โทรศัพท์ก็คล้ายไหมคะ
คล้ายๆครับ
อ๋อ
อ๋อคุณผู้ชมจดทันไหมเนี่ย
อ่าไม่ทันเดี๋ยวไปย้อนดูเดี๋ยวเราลงคลิปไว้ให้นะคะกับรายการ
อืม อือฮึ
Her Day
ค่ะ
อ่ะแต่ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะอ่ะแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัวเลขเหล่านี้ หรือว่าตัวเลขที่อาจารย์รู้อยู่ว่ามันไม่ดีอ่ะเราเราต้องแก้ไขยังไง
ครับผม ก็อย่างเช่นเลขบัตรประชาชนเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับแต่
ใช่
อืม
เลขมือถือเราเปลี่ยนได้
ค่ะ
อืม
บ้านหรือว่าเลขรหัสบัตร เอ ที เอ็ม อะไรต่างๆเราเปลี่ยนได้หมดครับ
ค่ะ
เราไปดึงตัวเลขที่ดีมาใช้ครับผม
อ๋อ ก็อย่าง
เพื่อ
อ๋อ
ครับผม
ที่เขาบอกให้เปลี่ยนเบอร์โทรเป็นเบอร์เสริมดวงอย่างเงี้ยก็
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนได้แต่อย่างบ้านเลขที่บางบ้านเปลี่ยนไม่ได้นะอาจารย์
อืม
ครับผม
แล้วต้องทำยังไง
ถ้าบ้านเลขที่เปลี่ยนไม่ได้เราลองดูสองตัวท้ายเป็นเลขอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าลงท้ายด้วย เลขศูนย์กับเลขแปดเลขแปดถือว่าดีใช่ไหมครับยังดีอยู่เลขศูนย์ไม่ค่อยโอเคเราก็แผ่นทองไปแปะตรงเลขศูนย์เป็นการแก้แก้เคล็ดเบื้องต้นครับผม
ค่ะ อ๋อปิดซะ อืม
อ๋อ แก้เคล็ดเบื้องต้นเท่านั้นเอง
ครับผม
อื
อ่าเออ
ม
วิธีแก้เคล็ดเนาะมีวิธีเดียวเหรอคะหรือมีวิธีอื่นอีก
ครับ วิธีก็ก็หลายอย่างนะครับเป็นการนำเลขที่ดีมาใช้
ค่ะ
ในในฟังก์ชันอื่นๆเบอร์โทรเลขห้องเลขรถอะไรต่างๆที่ทำงาน
อ่าฮะ อ๋อ สลับไปอันอื่นที่เปลี่ยนได้แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเปลี่ยนหรือแก้ไขจริงๆติดต่ออาจารย์ได้
ใช่ครับเป็นการกระจาย
ใช
<laughs>
เดี๋ยวอาจารย์ดูให้แบบพิเศษพิเศษแบบว่าเออ
่
ครับ
ละเอียดเนาะอ่า
ค่ะ และในวันนี้นะจริงๆ ช่วงที่สองคุณผู้ชมเตรียมกดโทรศัพท์ไว้นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีเปิดสายด้วยนะสำหรับใครที่อยากปรึกษาอาจารย์ไว้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตให้อาจารย์ดูให้ฟรีๆผ่านทาง
ครับผม
Her Day นะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะมาถึงเลขท้ายบัตรดีเขาบอกมีตัวเลขที่ดีเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
มีเยอะเหมือนกันนะครับอา
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะที่ทีมงานเขียนเลขเก้ากับเลขหก
อยู่ท้ายบัตรประชาชนเหรอคะ
อยู่ท้ายบัตรประชาชนเนาะฮะเลขเก้าหกก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดึงดูดโชคนะครับผมเลขหกกับเลขเก้าเป็นเกี่ยวกับเสน่ห์
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับ
อ๋อ
อ๋ออาจารย์
เลขลงท้าย
รถที่ผัดอะทะเบียนอะ ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งสามตัวใช่ไหมฮะ
ค่ะ หนึ่งสามตัวค่ะ
ครับผมก็จริงๆหนึ่งหนึ่งจะเป็นเลขเกี่ยวกับความไวอะครับเป็นตำแหน่งพระอาทิตย์
อ่าฮะ
ครับผม
อุ้ยต้องทำอะไรไวๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผมก็อาจจะเป็นรถที่ต้องไปไหนมาไหนไวเพราะว่างานพี่ผัดเองก็ต้องไปหลายที่ใช่ไหมฮะ
อุ๊ย อ๋อ อืมอ่ะแล้วถ้าใครที่รถทะเบียนลงศูนย์ศูนย์เลยล่ะคะ
ศูนย์ศูนย์ก็จริงๆเหมือนที่บอกว่าเลขศูนย์ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ก็แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนเหมือนกันบางคนพื้นฐานดวงเขาดีถึงใช้เลขศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้จะมีปัญหาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ อืมผู้เลขทะเบียนลงท้ายด้วยอะไรลูก
อ่าบ้านหนูจะเป็นห้าเก้า
ห้าเก้าหมดเลย
ห้าเก้าเก้าห้า
โอ้ คือเลขดีมากนะครับเลขห้าสิบเก้า
เลขซื้อค่ะ
ซื้อเหรอลูกเหรออืมแต่เอาจริงพี่ไผ่ก็ชอบเลขห้าเก้าเก้าห้านะ
ครับ
ค่ะเลขมงคล
อืม เลขมงคล
เลขมงคลเลยครับ
ตามความเชื่ออาจารย์เท่าที่อาจารย์ดูมาเนี่ยในเรื่องกับตัวเลขอาจารย์เห็นความความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลงของลูกศิษย์ลูกหาขนาดไหนคะที่เขามาปรึกษามีมาเล่าให้ฟังไหมคะ
ครับผม อ่า มีครับผมคือการที่เรามีเลขดีเข้ามาเกี่ยวข้องมันเหมือนเป็นจังหวะชีวิตที่เราจะต้องได้สิ่งดีๆเข้ามา
อืม ค่ะ
มันเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาของหลายๆคนได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
อืมอย่างบางคนแบบว่าตอนก่อนมาปรึกษาอาจารย์ก็อาจจะมีปัญหาแต่พอเปลี่ยนปุ๊บอาจารย์อยู่ดีมีผู้ชายเข้ามาจีบได้เรื่องความรักอย่างนี้ก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ อา มีครับมีครับ
เอ
อืม
อเยอะแยะมากมายเลย
โอ้ไอ
บางคนเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเปลี่ยนเพื่อให้ได้เลขที่ดูสบายขึ้นไม่เครียดก็
ทีเดียว
ไม่กด
จะช่วย
ไม่กดอย่างเงี้ยเนาะอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ื ม
ก็คือเมื่อก่อนน่ะอาจจะไม่เข้าใจเรื่องศาสตร์ตัวเลขกันนะแต่จริงๆแล้วอย่างที่เราทราบกันนะนะก็คือมันมาติดตัวมันเป็นสิ่งที่บางทีมันแก้แก้ไม่ได้
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเราก็มาทำนายได้ว่ามันความหมายคืออะไร
ครับ
ค่ะ
นะคะอ่ะหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วล่ะว่าเอ้ยแล้วของตัวเองล่ะมีอะไรสงสัยอยากปรึกษาหรือเปล่าช่วงหน้าเราเปิดสายนะคะไม่รู้ว่าจะได้กี่สายนะวันนี้อาจารย์ไว้ดูให้ฟรีนะคะเตรียมเลยค่ะช่วงหน้ากับ
อืม ค่ะ
Herday วันของเธอค่ะ
ค่ะ
Herday วันของเธอ
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
ร่วมสัมผัสปรากฏการณ์ท่องเที่ยววิถีใหม่ Virtual Innovative โอ ที โอ พี Community Tourism ครั้งแรกกับการท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว โอ ท็อป นวัดวิถีในระบบออนไลน์ ร่วมเดินทางสู่ เก้า เส้นทาง เก้า ตำนาน มรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทย สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กันยายนนี้ สามโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวอร์ชวล โอท็อปทัวร์ ดอท คอม จองแพ็กเกจท่องเที่ยวภายในงานราคาพิเศษสุด ชมกิจกรรมสาธิตสุดยอดแห่งภูมิปัญญา ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน ได้ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบ กันยายนนี้ จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ร่วมสัมผัสปรากฏการณ์ท่องเที่ยววิถีใหม่ Virtual Innovative โอ ที โอ พี Community Tourism ครั้งแรกกับการท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว โอ ท็อป นวัดวิถีในระบบออนไลน์ ร่วมเดินทางสู่ เก้า เส้นทาง เก้า ตำนาน มรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทย สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กันยายนนี้ สามโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวอร์ชวล โอท็อปทัวร์ ดอท คอม จองแพ็กเกจท่องเที่ยวภายในงานราคาพิเศษสุด ชมกิจกรรมสาธิตสุดยอดแห่งภูมิปัญญา ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน ได้ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบ กันยายนนี้ จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
Her Day วันของเธอ
เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี มีเล มีเฮกว่าเดิม
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Her Day วันของเธอนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะดูเบอร์ดีๆนะคะที่หน้าจอค่ะเบอร์ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สี่ สาม เจ็ด หนึ่งเลขบัตรประจำตัวสองตัวท้ายคุณผู้ชมถาโถมถามเข้ามาเลยค่ะอาจารย์พร้อมที่จะทำนายแล้วค่ะ
ค่ะ
รอสายอยู่เนาะค่ะ
นะศูนย์สอง สองสี่แปด สี่สามเจ็ดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันนี้ให้ถามเฉพาะเลขท้ายบัตรอย่างเดียวไหมอาจารย์หรือว่าเขาเขาสงสัย
อย่างเดียวดีกว่า
อย่างเดียวเนาะเดี๋ยวจะกว้างไป
เนาะง่ายสุด ค่ะ
นะคะ
อ่ามา
อ่ะรอสายสักครู่หนึ่งนะคะวันนี้เราเน้นเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขทุกวันจันทร์เราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงโหราศาสตร์แล้วก็ศาสตร์ต่างๆวันนี้เราเน้นตัวเลขกันเลยสายมาแล้วสวัสดีค่ะ
รอสายเนาะคะอืม ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
คุณณัฐวัฒน์ครับ
ณัฐวัฒน์นะคะสอบถามได้เลยค่ะตัวเลขท้ายบัตรเลขอะไรเอ่ย
สามตัวหลังใช่ไหมครับ
สองตัวก็พอ
สองตัวค่ะ
สองตัวสี่สามครับ
สี่สาม
สี่สามอาจารย์ไว้
ครับผมสี่สามนะครับผมก็เหมือนตามที่คุยกันนะครับเลขสี่การสื่อสารเจรจานะครับผมแล้วก็เลขสามเป็นต้องยิ่งสู้ยิ่งรวย
ค่ะ อ่า
ก็เลขนี้จะต้องเป็นคนที่พยายามสูงนะครับใช้ความขยันส่วนตัวนะครับเพื่อจะประสบความสำเร็จนะครับสี่กับสามรวมกันได้เลขเจ็ด
อืม
เลขเจ็ดแปลว่าเหน็ดเหนื่อยเพราะ
จ้ะ
อืม
ฉะนั้นชีวิตต้องผ่านอุปสรรคเยอะนะครับดวงชะตาของคุณก็เลยทำให้เวลาจะได้อะไรมาสักทีหนึ่งก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
อ่า อ๋อ ฮะเหนื่อยมากก็
ครับผม
อืม
ประสบการณ์สูงเออนะคะ
ใช่แต่เวลาสำเร็จขึ้นมา
ค่ะแก้ไขหน่อยหนึ่งแก้ไข
แก้ไขนะครับผมไปนำเลขพวกเลขหกเลขห้ามาใช้ในเบอร์โทรศัพท์หรือส่วนอื่นนะครับ
อืมค่ะ
คุณณัฐวัฒน์
ไปแล้ว
ฮัลโหลอ้าวไปแล้วเหรอ สายหลุดซะแล้ว
ไปไปเปลี่ยนตัวเลขละ
ไปผิดตัวเลขฮะ
ไปเปลี่ยนเลยได้ยินแล้วเปลี่ยนเลยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็เป็นแบบเลขพยายามถ้าพยายามก็จะสู้ก็จะรวยนะ
อืมจ้า
เออแล้วก็ไปเสริมตัวเลขอื่นในการใช้ชีวิตอ่ะมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ค่ะ
อีกอีกหนึ่งสายเหรอสายใหม่ใช่ไหมอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
หมายเลขใช่ไหมคะ
เอาเอาเอาชื่อก่อนนะคะชื่อ
ค่ะ
อ๋อ ชื่อชื่อต่ายค่ะกระต่ายค่ะ
คุณต่ายอ่ะเลขท้ายบัตรเลขอะไรคะ
หกหกค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้เลขหกหก เลขหกหกก็เป็นเป็นเลขที่ดีนะครับผมแล้วก็เลขหกเนี่ยเป็นตำแหน่งดาวศุภเคราะห์เลยนะครับเป็นศาสตร์ศิลปะสวยงามเหมือนที่บอกว่ายิ่งสวยยิ่งรวยเพราะฉะนั้นเลขนี้ เด่นนะครับเหมาะเกี่ยวกับงานในหลายๆด้านเลยนะ
อืม
อือฮึ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสวยงามออนไลน์นะครับ
อือฮึหกหกบวกกันได้เท่าไหร่สิบสอง
สิบสอง
สิบสองสอง
สิบ
ครับ
บวกหนึ่งเป็นสาม
สอง สองหนึ่งบวกสองเป็นเป็นสามถูกไหม
เป็นสามก็จริงๆเลขหกหกถือว่าดีใช้แล้วประสบความสำเร็จครับ
โอ้โห ยินดีด้วยนะคะคุณ
อืม
สิบ
ต่าย
ค่ะเอ๊ะวันนี้คนโทรเข้ามาพอรู้รู้รู้เลขปุ๊บแล้วสายหลุดไปเลยค่ะสายแน่นเลยใช่ไหมเอาสายใหม่มาอีกแล้วคุณผู้ชมวันนี้สายแน่นสวัสดีค่ะ
ไปเลย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
คุณวลัยลักษณ์ค่ะ
คุณวลัยลักษณ์เลขท้ายบัตรสองตัวเลขอะไรเอ่ย
เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดแปดอาจารย์
โอ้เจ็ดแปดเจ็ดแปดถือว่าเลขสวยมากนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมเลขเจ็ดคู่กับเลขแปดเป็นตำแหน่งดวงได้ของใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือว่า
โอ้โห
เวลาได้เลยทีก็ได้แบบใหญ่
มาถึงมาเลย
อื
ๆครับ
ม
อืม
ผมการงานบ้านหรือว่าตำแหน่งครับค่อนข้างดีครับ
อืม
ค่ะ
เจ็ดกับแปดบวกกันก็ได้สิบห้าเนาะ
ครับ
อืม
อืม
คุณพี่คุณพี่ให้ถามได้อีกคำถามหนึ่งอยากทราบอะไรไหมคะ
อ๋อ ไม่ไม่มีปัญหา นี้ สักอะไรไม่
อ๋อมีสายซ้อนไม่มีปัญหาค่ะในตัวเลขของคุณพี่
ดีมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมครับเลขที่ดีมากครับ
โอเคค่ะ
อ่าโอเค โอเคแล้วไปนอนเลยอ่าเรียบร้อยวันนี้พอดีมันมีสายสองคู่สายคุณผู้ชม
อามาสายใหม่อีกสายได้ไหมผู้
ครับ
ได้เลยทันอยู่เนาะ
อ่าค่ะ
สายสุดท้ายแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อู้เสียงหวานชื่ออะไรคะ
ลุงรัชนีค่ะ
ค่ะเลขท้ายบัตรเลขอะไรเอ่ย
สามห้าค่ะ
สามห้า
เลข
ค่ะ
เลขสามห้านะครับเหมือนที่บอกว่าเลขสามเป็นตำแหน่งพระอังคารเลขห้าเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับเพราะฉะนั้นอังคารคือความขยันพฤหัสคือโชคใหญ่นะครับมาอยู่รวมกันได้เลขแปดเป็นเทคนิคนะครับคุณจะต้องมีความใช้ใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์ในการทำงานในการหาเงินนะครับและคุณจะได้สิ่งใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
อ
อืืม
มต้องมีเทคนิคหน่อยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์วันนี้รับสายไม่หวาดไม่ไหวสายแน่นเหลือเกินอยากเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปที่ช่องทางไหนคะ
อืม
เข้ามาที่เพจนะครับ Facebook ไว้ จีเวล นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
จ้ะนี่เลย
ค่ะ
และใน ไอจี
ถ่ายรูปไว้เลยค่ะ
ค่ะมีไหมมีสาวๆเข้าไปไม่ถามเรื่องดวงมีถามแบบว่าอย่างอื่นของอาจารย์ไว้ไหมคะ
<laughs>
เยอะไหมอาจารย์
อ่าส่วนใหญ่ก็แฟนเพจเป็นถามเรื่องดวงครับ
อื
เอ้
<laughs>
ม
ย
แหมแอบถาม
สาวๆเขาไม่โทรหรอกจ้ะ มีแต่ป้าๆนี่แหละจ้ะ
ป้าป้าจะหลงเสน่ห์อาจารย์นี่แหละเข้าไปสอบถามอาจารย์ไว้ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่
จ้ะ ขอบพระคุณนะคะอาจาร
ขอบคุณมาก
ะ
ย์ขา
ครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมสนุกสนานแน่เพราะว่าไม่ได้มาคนเดียวเขาจะมาเป็นแก๊งค่ะเป็นพศขยันรีวิวทีมนี้แหละนะคะเป็นการรีวิวสินค้าที่ทำเอาลูกค้าเนี่ยเลิกลักสุดๆเลยคุณผู้ชมพรุ่งนี้มาครบแก๊งเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ
ค่ะอืม
Her Day นะคะ
ค่ะ
ห้ามพลาดเลยวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกับ
ค่ะ
Her Day วันของเธอค่ะลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Her Day วันของเธอ